รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแชมป์ของเราคุณเอเจแชมป์32 สมัยนะครับกำลังป้องกันสมัยที่ 33 แต่เป็นสมัยที่ต้องบอกเลยว่าสาหัสของเขาจริงๆเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเขานั้นไม่ธรรมดาคุณปริ้นนั่งอยู่ที่แท่น
ค่ะ
steal ไปแล้วทั้งสิ้น 13,000 บาท
ค่ะ
ตอนนี้ลงมาแล้วแล้วคุณเอเจยังบอกไว้นะครับเมื่อคราวที่แล้วว่าน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เจอมาตลอด 32 สมัยของเขาตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ 8,000 ครับคนละหมัด 2 หมัดแต่สุดท้ายก็ปล่อยหลุดช็อกกันไปหมดกับรหัสที่เราเคลียร์กันไว้เมื่อคราวที่แล้วนะฮะคำว่ากำหนัดสู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ครับโอกาสเท่าทุนของคนใดคนหนึ่งครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
นักบวชไทยดูละครแล้วร้องไห้ตาม นักบวชไทยดูละครแล้วร้องไห้ตาม
คุณปริ้นครับ
พระอินทร์ครับ
พระอินทร์ ถูกต้องครับผม นักบวชไทยก็คือพระ
ค่ะ
ดูละครแล้วร้องไห้ตามแปลว่าต้องอินมาก
อิน
พระอินทร์ 10,000 ต่อ 6,000 ครับ
ฟอร์มของคุณปินเขาไม่ได้ตกเลยนะคะเพราะตอนนั่งอยู่แท่นสตีลจบรหัสหรือบางทีแค่ภาพขึ้นเขากดละ
ฮะ ใช่
บางคนไปอยู่ตรงนู้นตื่นเต้นขึ้นแต่คุณปิ้นไม่ตื่นเต้นเลยนะคะ
ไม่ตื่นเต้นเลย
ฟอร์มไม่ตกด้วย
เรามาดูแชมป์ของเราดีกว่าครับเหลือ 6,000 ต่อ 10,000 ครับแชมป์สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
2,000 มาครับ 4,000 ตรงกลาง 4,000 ถ้าดึงได้กลับมาเสมอกันที่ 8,000 อีกครั้งนะครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ครับ แชมป์ครับ
ท้ายทอย
ท้ายทอย ถูกต้องครับ ภาพแรกและภาพที่สองนะเป็นภาพของลูกเต๋าที่อยู่นิ่งๆไม่ได้ทำอะไร จนภาพสุดท้ายเท่านั้นแหละภาพที่3เป็นการทอยลูกเต๋า ท้ายทอยสมกับเป็นแชมป์จริงๆตีเสมอกันอีกแล้วครับที่ 8,000 ครับ
เชื่อว่าคู่นี้นี่ต้องใช้รหัสเปลืองแน่นอนเลยนะคะ
อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้สู้กันให้สุดๆเหมือนกันและผมเชื่อว่าเขาเต็มที่กันทั้งคู่แน่นอน
โอ้โห ค่ะ
คุณปริ้นครับเสมอกันอีกแล้วครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เลือกปลาที่ว่ายอยู่ เลือกปลาที่ทอดแล้ว เลือกปลาที่ว่ายอยู่ เลือกปลาที่ทอดแล้ว เลือกปลาที่ว่ายอยู่ เลือกปลาที่ทอดแล้ว
10 วินาทีแชมป์ครับ
เอาเป็นเอาตายครับ
เอาเป็นเอาตายเอาเป็นเอาตายจริงๆ
จริงๆ
ถูกต้องครับผม เลือกปลาที่ว่ายอยู่ก็คือปลาเป็นเอาเป็น เลือกปลาที่ทอดแล้วก็ตายไปแล้วก็คือเอาตายเอาเป็นเอาตาย 10,000 ต่อ 6,000 ครับ คุณเอเจได้ไป2ข้อรวดเรามาดูครับคุณปริ้นครับเหลือ 6,000 ต่อ 10,000 ครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง แต่ว่า 4,000 ตรงกลางนี้จะทำให้คุณปริ้นคู่ต่อสู้กลับมาเสมอได้หรือเปล่า Davinci ขอ2พยางค์ครับ2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์4ค่ะ กดแล้วค่ะเชิญเลยค่ะพี่ต้อม
หน้าม้า
หน้าม้า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่น่าเสียดายจริงๆเพราะว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นถ้าเราสังเกตดีๆภาพแรกคือพี่ม้าก็มอม้าภาพที่สองลิงก็ลอลิงมอลอมลแต่ดูดีๆว่าลิงเขาทำไมลิงเขาผอมมากผอมภาษาอังกฤษ thin
จิน
มล thin
โอ้โหมอนจิน
ออกเสียงให้ชัดมนทิน Davinci ขอคืน 4,000 โอ้ยน่าเสียดายจริงๆแต่เข้าใจเลยเพราะมีม้ากับลิงไงก็เลยนึกว่าหน้าม้านะครับผมแต่ว่าไม่ใช่นะครับ
ค่ะ หน้าม้าแต่มันคือมอนเจน
คุณอะไรครับพี่
ต้องครับ
ต้องครับไม่เป็นไรวันนี้สตีลไปเท่าไหร่ครับพี่ต้อง
1,000ครับ
1,000 กลับไปก่อนลงทะเบียนเลยจะได้กลับมาใหม่อย่างรวดเร็วครับผม
1,000 ค่ะ
โอเคครับผม
ขอเสียงปรบมือพี่ต้องครับ
ขอบคุณค่ะ หรือจริงๆกลับไปเล่นทางหน้าจอทางบ้านแล้วเผื่อแบบตอบใน Facebook แบ่งกับทีมสติลอีกรอบนึงก็ยังได้เนาะ
ครับผมทีมสตีลที่เก่งๆไปอีกแล้วหนึ่งคนนะครับผม
ค่ะ
เลยทำให้คุณปริ้นตอนนี้กลับกลายเป็นว่า อยู่ดีๆก็ตกอยู่ในโซนอันตรายซะแล้วเหลืออยู่ 4,000 ครับคุณปริ้นในขณะที่แชมป์ของเรายัง safe อยู่มีอยู่ 8,000 รวมทั้งสิ้นมีอยู่ 12,000 ครับ
ใช่เลยค่ะ
ลงมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง จะอันตรายมากไปกว่าเดิมหรือจะสบายๆและกลับมาตีเสมอ กันที่ 6,000 แล้วไปกันต่อ แบบไม่กดดันมากนัก 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจ
ขวานฟ้าหน้าดำครับ
ขวานฟ้า หน้าดำ
เดา
เดาถูกครับผมถูกต้องครับ ภาพแรกเนี่ยเราเห็นว่าเป็นภาพของมื
ค่ะ
อขวา ขวาใส่นอนหนูจากหนูเข้าไปก็เป็นขวานหนูสีลายสีฟ้าขวานฟ้าและภาพสุดท้ายหน้า
ดำ
ดำขวานฟ้าหน้าดำ 10,000 ต่อ 2,000 ครับแชมป์
โอ้แชมป์เอเจนี่ไม่ตกเลยนะคะ
ไม่ตกเลยแต่คุณเอเจบอกว่า ได้ก็เพราะหน้าดำนี่แหละ
ใช่ครับได้คำเดียวคือหน้าดำแล้วก็เดาว่ามันเป็นสี่พยางค์ที่คำเดียวที่ผมรู้จักที่มีคำว่าหน้าดำ
ขวานฟ้าหน้าดำแต่ว่าต้องบอกเลยว่าสมศักดิ์ศรีแชมป์จริงคุณเอเจ เพราะว่าคุณปริ้นที่ว่าเทพแล้วตอนนี้นี่ตกอยู่ใน ที่นั่งอันตรายสุดๆ 2,000 ครับคุณปริ้น สู้หรือหมดครับ
แบ่งก่อนครับ
แบ่งก่อนนะขณะคุณปริ้นบอกว่ายังขอแบ่ง
ครับ
<laughs>
เพราะคุณเอเจนี่ต้องบอกแชมป์คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆมาครับคนละ
ค่ะ
1,000 เป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางถ้าคุณปริ้นดึงกลับไปได้ครับขึ้นมาตามที่ 3,000 ต่อ 9,000 นะครับ ถ้าไม่ได้ข้อหน้าหมดหน้าตัก 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ5 4 3 2
ไม่ได้เลยค่ะ
นิ่งกันหมดเลยภาพแรกคือภาพของวีวีรภาพภาพที่สองคือเฟรมเปล่าแต่ว่าไม่มีภาพก็เหลือแต่วีระและภาพสุดท้าย
ค่ะ
ผู้ชายหนึ่งคนวีก็คือบุรุษหนึ่งคนเหมือนกัน นะฮะก็คือวีระบุรุษ Davinci ขอคืน 2,000 ตอนนี้คุณเอเจบอกเลยว่าสบายๆมีอยู่ 9,000 คุณปริ้นเหลืออยู่ 1,000 สุดท้าย หมดหน้าตักคุณปริ้นครับหมดหน้าตักแต่ไม่หมดโอกาสครับมาครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง
ส่งกำลังใจให้ค่ะคุณเบนค่ะ
สู้ๆคุณปริ้น
สู้ค่ะพี่ มาหน่อย
ไปต่อให้ได้ส่วนคุณเอเจ เป็นโอกาสที่คุณจะสามารถปิดจ็อบ ส่งคู่ต่อสู้ที่คุณว่าน่ากลัวที่สุดของคุณเนี่ยกลับบ้านไปได้เลย ในข้อนี้ แล้วเก็บไปอีก 10,000 กับแชมป์สมัย 33 ครับ 2,000 ตรงกลาง โอกาสสุดท้ายของคุณปริ้น Davinci ขอกี่พยางค์ครับ
หนึ่งพยางค์ครับ
1 พยางค์ 1 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์8ตอบแล้วค่ะคุณอาร์มค่ะ
แชมป์ครับ
พ่อครับ
พ่อ ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่33ครับ ภาพแรกคือการบิดบอสระอิดอเด็กบิดแต่พอใส่สระอาเข้าไปจากอาเดอะสตาร์เป็นบิดา บิดาก็คือพ่อนั่นเอง สุดยอดจริงๆครับคุณเอเจ ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่33เงินรางวัลสะสมไปอีก 10,000 ครับ แล้ววันนี้คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดของเขาก็ยังไม่สามารถโค่นเขาได้คุณปริ้นแต่ดีที่ steal ไปแล้วถึง 13,000 บาทครับขอบคุณคุณปริ้นมากๆครับ
ขอบคุณค่ะคุณปรินค่ะ
ตอนนี้ครับคุณเอเจแชมป์33 สมัยนะครับเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น 1,339,000 บาทครับ เหลืออีกแค่7 สมัยเท่านั้น
เป็นที่น่าสนใจมากว่า คุณปริ้นเป็นบุคคลที่คุณเอเจบอกว่าคิดว่าน่าจะน่ากลัวที่สุดแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะคนต่อไปเชียร์บอกเลยไม่ธรรมดาลงไป12คนเลยค่ะ
ได้ยัง
ก็ถ้าเขาบอกคนนี้น่ากลัวสุดแล้วอ่ะชนะมาได้เลยอ่ะลงไปให้หมดเลยดีกว่า นะคะแซวเล่นนะคะกติกาก็ยังคงต้องเป็นกติกาแต่แค่จะบอกว่า7สมัยหรือ7คนที่จะเหลืออยู่นี้นะคะบอกเลยว่ามันอาจจะทำให้คุณหนักหนาสาหัสมากดิฉันไม่รู้ว่าจะเป็นใครจริงๆแต่เห็นเงียบๆแบบนี้แรงเพียบแน่นอนแรนดอมมาดีกว่าค่ะ
เบอร์9ครับ
เบอร์9นะคะคุณอะไรเอ่ยคะ
คุณเก่งครับ
คุณเก่งจริงๆคุณเก่งก็มีกด steal อยู่เช่นกันนะคะแต่ว่าหลังๆอาจจะมีนิ่งๆไปบ้างเพราะเขาดูเชิงเขาจะเก็บแรงลงไปสู้ใช่ไหมคะพี่
คิดอะไรไม่ออกนะ
<laughs> เอาเป็นว่าตรงนี้คิดไม่ออกไม่เป็นไรขอให้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วคิดออกแล้วกันนะพี่นะสู้ๆค่ะพี่เก่งค่ะ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณเก่งครับ
ทำอยู่2อย่างฮะ
ฮะ
ก็คือเปิดโรงละครมายากลอยู่ที่พัทยาแต่ตอนนี้ปิดอยู่เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิด
โควิดครับผม
แล้วก็เปิดร้านจำหน่ายพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อะไรพวกนี้ครับ
คุณเป็นนักมายากล
ก็เป็นนักมายากลด้วยฮะ
โอ้เจ๋งอ่ะ
อุ้ยนี่เราโดนเล่นกลดึงคะแนนมาเลยนะคุณเก่งนะ
<laughs>
<laughs> ทำได้เปล่าคะไม่รู้
นะ ช่วงนี้ก็ถือว่า พักแล้วกันพักผ่อนแล้วมาสนุกกับ Davinci
<laughs> ใช
และเดี๋ยวพอทุกอย่างดีขึ้นก็น่าจะกลับไป
่
รันทุกอย่างได้แล้วเพราะตอนนี้ก็พัทยาก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เขากำลังเร่งให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นฟู
ค่ะ ไว้มีโอกาสจะไปชมนะคะคุณเก่งคะเป็นกำลังใจให้
ครับผม นะฮะก่อนที่เราจะเริ่มเกมกันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณสามารถใช้เวทมนต์มายากลของคุณเอาชนะแชมป์ของเราได้5สมัยแรกของคุณรับไปเลย Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier และที่สำคัญทุกคนชอบที่สุด
ค่ะ
นะฮะ plus ไปด้วยประหยัดสุดแสนประหยัดกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับท็อปเลย 3 ดาว และยังไม่พอ plus ไปอีกกับดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ Smart Remote ของเขาเรียบสวยแบบนี้ใช้ง่ายสวยด้วย รับไปเลยครับ 5 สมัยเท่านั้นครับคุณเก่งครับ พร้อมนะครับ ไปแล้วนะ
ครับ
Davinci ใส่ให้คนละหมื่นครับ และสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 4 พยางค์ 4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ5 วินาที คุณเอเจครับ
คนบ้านเดียวกันครับ
คนบ้านเดียวกันถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของคนคนหนึ่งภาพที่สองคือบ้านเดี่ยว
ค่ะ
ภาพที่สามคือกัน ส่วนภาพสุดท้ายไม่เอาไม่เอกก็ตัดออกไปจากคำว่าบ้านเดี่ยวเหลือบ้านเดียวเป็นคนบ้านเดียวกัน 12,000 ต่อ 8,000 ครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้วสำหรับแชมป์รู้สึกไงบ้างหลังจากที่เอาชนะคุณปริ้นมาได้คุณเอเจ
ก็โล่งใจครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าจากประสบการณ์ของผมอะครับส่วนใหญ่คนที่น่ากลัวคือคนที่ไม่ได้ steal ลงมาเลยเหมือนคุณขนุนนะฮะ
อืม
คนที่น่ากลัวคนที่ไม่ได้ steal ลงมาเลย
เพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้ครับ
ครับผมมาครับ 12,000 ในขณะที่คุณเก่งมีอยู่ 8,000 แต่คุณเก่งต้องเป็นฝ่ายสู้ครับสู้เท่าไหร่ครับ
พันเดียวครับ
1,000 เดียวครับมาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เดือนนี้ขับถ่ายไปครั้งเดียว ดวงหทัย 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 เดือนนี้ขับถ่ายไปครั้งเดียว
คุณเก่งครับ
สามพยางค์ <laughs> ผูกใจอ๋อมันสองพยางค์สามพยางค์โอเคถูก
ตอบได้ครับ ไม่ใช่โอเคไม่ได้ครับ เดือนนี้ขับถ่ายไปแค่ครั้งเดียวเอาภาษาบ้านๆเลยนะ
ค่ะ
ขี้น้อย นะฮะดวงหทัยก็คือใจนั่นเอง ขี้น้อยใจสามพยางค์
ใช่
Davinci ขอคืน 2,000 โอ้ตอนนี้นะครับผมแชมป์นะฮะคุณเอเจเหลืออยู่ 11,000 ครับคุณเก่งเหลืออยู่ 7,000 รวมทั้งสิ้นยังเหลือ 18,000 เหลือสูงเลยทีเดียวแต่ว่าน่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วครับผมติดตามกันใหม่และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันยังเป็นคู่เดิมอยู่ระหว่างคุณเอเจกับคุณเก่งอย่างแน่นอนวันนี้
อืม
Davinci ขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ